แนวทางของคุณแม่เพิ่น หลักสิบบน สูตรที่ 1 และสูตรที่ 2 ชนกันไปที่ 6 มา 6 เนาะ ออก 63 นะคะ หลักหน่วยนะคะ ชนกันไปที่ 4 แต่ว่าไม่มานะคะ ตัวชนเนาะ มาออกสูตรที่ 2 เข้า 3 ออก 63 หลักสิบสูตรที่ 1 ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟซีก็คอมเมนต์รอคอยกันหลาย แม่นหลักสิบสูตรที่ 2 ก็คือหลักสิบบนหนึ่งตัวนะคะ สูตรนี่แหละยังเดินดีเดินยาวเนาะคุณพ่อคุณแม่เนาะ แม่นรอคอยกันหลายแม่นสูตรนี่นะคะ เอามาเบิ่งนำกัน อันนี้ขออนุญาตเก็บแล้วเด้อ บาดนี้บ่โชว์อีกแล้วเด้อบาดตัวอย่างนะคะ เพราะว่าอันนี้มันจะเป็นชุดจับคู่ เอามาให้เบิ่งว่าเฮาวิเคราะห์ออกจากตัวนี้แล้วมันแตก ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยวฉบาหาของสูตรแรกก่อน สูตรแรก สูตรแรก ปล่อยไปเรียบร้อยแล้วเนาะ 10 บน สูตรแรก สูตรที่ 1 10 บนได้ 1 2 3 ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ พื้นที่ก็น้อยหน่อยค่ะ โต๊ะมันหกค่ะ คุณพ่อคุณแม่ จักแม่นอันหวยลาวหวยไทย จักแม่นอันหลายอย่าง อันสถิติแน่ อันเก่าแน่นะคะ อุปกรณ์แน่ เอา อันนี้เป็นของสูตรที่ 1 นะคะ งวดที่แล้วได้ 567 สูตรนี้มันจะเป็นสูตรที่ 1 นี่จะได้เป็นสูตรสามตัว เป็นสูตรดั้งเดิมที่เราติดตามกันนะคะ สูตรที่ 2 นี่ฉบาเอามานำเสนอให้เอฟซีนะคะ หลังจากสูตรนี้อีกนะคะ เอามาลุ้นนะคะ มันก็เลยมีสองสูตรนะคะ มันก็เลยเป็นสองสูตรเนาะ อ่ะนะคะ แต่ว่างวดนี้นะคะ ทุกคนก็สิ แต่ว่าฉบาได้เห็นแล้วล่ะนะคะ <laughs> ฉบาได้เห็นแล้วล่ะ แต่ว่ารอบนี้ทุกคนก็สิหนักอกหนักใจแน่ ว่าสิเอาสูตรใด เพราะว่าหยังนะคะ มันบ่ชนกันค่ะ รอบนี้นะคะ แนวทางก็คือไม่ชนกันนะคะ ในเมื่อมันบ่ชนกัน โตใดสิมาสิบมาหน่วยนะคะ หรือว่าสูตรใดสูตรหนึ่งจะต้องมีสูตรหลุดแล้วบัดนี้นะคะ เพราะว่าสองสูตรนะคะ ตามหลักมันคือมาชนกันเนาะ แล้วรอบนี้สูตรมันไม่มาชนกันค่ะ บัดนี้ก็แล้วแต่เอฟซีสิตัดสินใจเอาเด้อบาดเด้อนะคะ แต่ถามว่าฉบาจะรอหลักหน่วยเพิ่นนะคะ สองสูตรเนาะ รอหลักหน่วยนะคะ มา มาจับใส่ให้คือเก่าบ่นะคะ จับคู่ให้แน่นอนค่ะ ถึงแม้ว่ามันบ่ตรงกันฉบาก็สิจับทั้งสองสูตรให้คือเก่าไม่มาสูตรใดนะคะ ก็ต้องมาสูตรหนึ่งมันต้องมีสูตรเขาอยู่แล้วนะคะบอกง่ายๆถ้าเกิดว่า สูตรหนึ่งตัวหลุดมันก็ต้องมาสูตรนี้นะคะ เพราะว่าสูตรหลักหน่วยเพิ่นมีสองสูตรนะคะฉบับสิจับชุดใหญ่ชุดเต็มให้คือเก่า นะคะบัดนี้ถ้าเราเป็นนักลงทุนเนาะมีโชคแน่นอน แต่ถ้าเราเป็นนักเสี่ยงโชคนะคะ ก็สิยากแน่เพราะว่าทุกคนก็สิเลือกซื้อบางครั้งเขาเลือกบ่ถูกโตกันแหมเนาะมันก็เลยบ่มีโชคมีหมาน บางคนแคปหน้าจอไว้บ่ซื้อก็มีนะคะ มันอยู่ที่ดวงพร้อมแนวหมู่นี้เนาะอ่ะนะคะ รอบที่แล้วสรุปว่า มันออก 863นะคะ ออก863นะคะ ถือว่าเข้านะคะ ถือว่าผ่านนะคะ รอบนี้สูตรหนึ่งตัว นะจะเป็นยังไง มาลุ้นด้วยกัน นะคะคุณพ่อคุณแม่ฝากกดไลค์กดแชร์นำเด้อค่ะเด้อ และนี่ก็หลายๆเซียนก็เริ่มทยอยมากันแล้วนะคะ เดี๋ยวฉบับลงให้ของเซียนพ่มนะคะ มาแล้วนะคะวันเมื่อกี้ของเซียนพ่มหลุดเนาะ หลุดไปนะคะ รอบนี้มาดูกันนะคะ ว่าสิชนกันกับของคุณแม่เกสรบอเนาะ รอบที่แล้วของเซียนพ่มหลุดแต่ของคุณแม่เกสรมา รอบนี้มันสิมีสูตรใดชนกันแน่สำนักใดชนกันแน่ นะคะ แต่ว่าฉบับพยายามหา ตอนนี้ก็มีบอกเลยว่ามีหลายเซียนนะคะ ที่ฉบับ ได้เคยแจ้งทุกคลิปทุกรอบนั่นแหละว่าสุ่มเบิงอยู่นะคะ ถ้ามั่นใจนะคะ วันนี้ทางเพิ่นเขาดีแล้ว เดี๋ยวฉบับสิมาเปิดตัวเซียนเพิ่นให้เด้อ นะคะ ลงให้แน่นอนนะคะ อ่ะ10อันนี้มันเป็นสูตร2เนอะ สูตร1เราลงไปแล้ว สูตร1คือสูตรนี้ อันนี้สูตร2จดจำสูตรเอาใครติดตามสูตรไหน กับพิจารณาเบิ่งเอาเนาะ อ่ะรอบนี้สูตรที่2นะคะ ได้ ตัวเก่าค่ะ ได้6ตัวเก่า ได้6ตัวเดิมนะคะ มันไม่ชนกันค่ะทุกคนค่ะรอบนี้ นะคะ มันจะต้องมีสูตรไหนสูตรหนึ่งนะคะที่มันพลาดแหละเนาะในเมื่อมันบ่ชนกันแล้ว นะคะบัดนี้ทุกคนตัดสินใจเอาเด้อบัดนี้เอาเจ้าบ่าคือเขียนวันที่2เลยบัด 01/68 มา6อ่ะรอประกาศผล นะคะสำหรับสูตรนี้ นะคะสูตรนี้ แคปหน้าจอไว้ค่ะเดี๋ยวฉบับเสียแคปหน้าจอสองสูตรตอนนี้แคปหน้าจอสถิติตัวนี้กับตัวนี้ไว้ นะคะแคปหน้าจอไว้นะคะ นะคะแคปหน้าจอไว้เด้อ มักชอบตัวใด นะคะ พิจารณาตัวนั้น บ่มักเฮาปล่อยผ่านได้เลย เดี๋ยวฉบาแคปหน้าจอก่อนเด้อ ฉบาสิเอาภาพไปขึ้นภาพปกให้ทุกคนได้เบิ่ง อ่ะ โอเคนะคะ แคปหน้าจอไว้ เอา วันนี้ฉบาขออนุญาตเก็บตัวนี้เด้อ อ่ะ สองสูตรเทียบกัน ทุกคน มันไม่ชนกันเราก็พิจารณาดูเด้อค่ะ เอา มื้อนี้วันที่ วันนี้วันที่ 20 นะคะ อันนี้ลงวันที่ วันนี้วันที่ 20 ธันวา 67 อันนี้ลงตั้งแต่วันที่ 17 นะคะ อ่ะ แคปหน้าจอไว้สองสูตร สูตร 1 สูตร 2 หลักสิบบน ที่ทุกคนรอคอย อ่ะ ผู้ใดลอกก็ไปพิจารณา ผู้ใดสิเอาไปรูดเอาไปวิ่ง เอาไปพิจารณาเองนะคะ ได้มาครบแล้ว เหลือหลักหน่วยบนบาดนี้สองสูตร ถ้าได้มาเดี๋ยวฉบาฟ้าวมาจับคู่ให้นะคะ รอติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่เป็นกำลังแรงใจให้นำ สำหรับใครที่อยากร่วมทำบุญนะคะ ฝากคุณพ่อคุณแม่เด้อ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญนำฉบาก็ได้นะคะ เดี๋ยวฉบาตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้หน้าจอ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่นะคะ อยากให้ค่าสมุดปากกานะคะ ของเซียนแต่ละเซียนที่เพิ่นให้โชคให้หมานเฮานั่นล่ะ ตามเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ซอยค่าน้ำใจไป บ่ว่าจะเป็นของแม่เกสร ของเซียนอื่นๆนะคะ ถ้าเฮาอยากให้เพิ่นเนาะ ตามเบอร์พร้อมเพย์นี้ได้เลยนะคะ มีโชคมีหมาน หรือว่าผู้ใดเฮ็ดบุญนำฉบามาแล้ว งวดสิมาให้ได้หลายกว่าเก่าเด้อ ได้ร้อยเท่าพันเท่าเด้อ คุณพ่อคุณแม่เด้อ งวดสิมาก็สิพาโชคพาหมานอีกคือเก่านั่นล่ะนะคะ เอา สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อ หวยลาวก็อย่าลืมค่ะ หวยลาวช่วงนี้ของฉบาก็เข้าดีนะคะ ฉบาก็ได้หมานได้เฮทุกงวดเด้ เดี๋ยวนี้นะ หวยลาวน่ะนะคะ ติดตามเบิ่งนะคะ เข้ากลุ่มได้นะคะ อยู่ในกลุ่มเข้ากลุ่มได้เลยนะคะ เป็นกลุ่มฟรี หรือว่าเบิ่งทางช่องยูทูบก็ลงให้เนาะ นะคะ ฝากไว้นะคะ สุดท้ายนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ คุณพ่อคุณแม่ สวัสดีค่ะ